ไม่ใช่ปุ๋ยคอก ซึ่งได้แก่ มูลวัว มูลไก่ มูลหมู ไม่ใช่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้แก่ ปุ๋ยละลายช้า หรือปุ๋ยสูตรต่างๆ แต่เป็นอาหารเสริมที่มีความจำเป็นต่อพืชอย่างยิ่งนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามาให้อาหารเสริมกับต้นไม้ค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมลงไปในน้ำ แล้วนำไปราดรดค่ะ ไปชมกันนะคะ นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาเทลงไปในน้ำฝนที่รองไว้เมื่อ สองสาม วันก่อน เมื่อก่อนจะใช้ส่วนผสม สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร แต่ทำไปทำมา ทำไปหลายๆรอบจึงใช้การกะเอานะคะ ก็กะกะเอา อย่าให้เยอะเกินไป เพราะเราใช้รดต้นไม้ทุกชนิดที่มีในสวนนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน ไนโตรเจนเป็นธาตุเป็นอากาศที่ล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อเราราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำให้ส่วนหนึ่งตรึงอยู่ในดินนะคะ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี เพราะไนโตรเจนเป็นส่วนที่บำรุงลำต้น บำรุงใบ เมื่อใช้ทางดินหรือราดรดลงดิน จะทำให้รากพืชแข็งแรง และหาอาหารได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วในกับพืชทุกๆชนิดนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ราดรดไปกับพืชทุกๆชนิดเลยค่ะ ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝน ฝนตกมาบ้างในบางวันนะคะ บางวันฝนก็หยุดตก แต่ดินบางพื้นที่ในสวนเล็กๆของเราก็ไม่โดนน้ำฝนนะคะ อย่างเช่นที่ล้อรถตรงนี้นะคะ ล้อรถตรงนี้ย่าย่าปลูก ต้นแบล็กเมจิกบอนสีดำค่ะ ในล้อรถนี้เหมือนจะเป็นมุมอับในการรับน้ำฝนนะคะ มีก้านบอนเหี่ยวคาต้นอยู่หลายก้านค่ะ เราต้องดึงออก หากไม่ดึงออกนานไปเขาก็เปื่อยไปเองค่ะ วันนี้มาให้อาหารเสริมต้นบอนแบล็กเมจิก และต้นไม้ชนิดอื่นๆกันนะคะ แต่ที่ต้นบอนนี้ต้องเร่งทำก่อน เพราะดินแห้งมากค่ะ วันนี้ขนน้ำกันหลายรอบทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายสำหรับสาวน้อยก็แล้วกันค่ะ การราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในดิน จุลินทรีย์จะช่วยย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดินนะคะ พืชก็จะดูดซึมอาหารไปใช้ได้อย่างง่ายดาย ป้องกันพืชโดนทำลายจากจุลินทรีย์ไม่ดีที่อยู่ในดิน ที่เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้พืชเกิดโรคนะคะ รดน้ำลงไปล้อละหนึ่งบัว แสดงว่าในล้อนี้นะคะ ดินแห้งมากเลย ต้องคอยรดน้ำอยู่เรื่อยๆค่ะ ตรงล้อรถ รดน้ำสามวันต่อหนึ่งครั้งนะคะ ฝนตกฝนก็ไม่ลงไปในล้อรถค่ะ ส่วนที่อยู่ในถังนี้มีน้ำอยู่แล้วนะคะ นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียวๆเลยค่ะ มารดลงไป ผสมลงไปนิดหน่อยนะคะ อย่าเทลงไปเยอะ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อยู่ในขวดยังเข้มข้นอยู่ ผสมลงไปในน้ำนี้ นิดหน่อยประมาณนี้พอนะคะ เอามือคนเบาๆค่ะ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกระจายไปในน้ำให้ทั่วทั้งถังเลยนะคะ ในอ่างบัว ซึ่งเป็นต้นอ่อนๆอยู่ ก็เทจุลินทรีย์ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากฝนตกหนักมาหลายวันนะคะ ต้นไม้มักจะไม่ค่อยสวยค่ะ ในอ่างบัวนี้ก็มีใบที่เหี่ยวๆอยู่หลายใบนะคะ เพราะช่วงฝนตกเราจะไม่ค่อยได้ดูแลต้นไม้นะคะ ก็ปล่อยเข้าไปตามธรรมชาติ นำน้ำที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดรดกับต้นไม้ได้ทุกๆต้นนะคะ เพราะว่ายาย่าผสมแบบเป็นกลางๆค่ะ คือไม่ได้เข้มข้นเกินไป ผสมแบบเจือจาง เพราะต้นไม้แต่ละชนิดระบบรากไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดรากแข็งแรง บางชนิดรากบอบบางค่ะ ยาย่าจึงผสมแบบกลางๆนะคะ ซึ่งสะดวกในการที่เรานำไปใช้กับไม้หลากหลายชนิดที่มีในสวนค่ะ นี่ก็ต้นผักกูดที่เพิ่งปลูกมาประมาณสิบวันนะคะ ก็ราดรดไปได้ค่ะ เพราะเจือจางไม่อันตราย ต้นผักกูดกำลังสวยนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นต้นเยลลี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว นี่ก็ราดรดไปเพื่อย่อยสลาย กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว และปุ๋ยคอกที่อยู่ในกระถางนี้ค่ะ ในเรือนเพาะชำนี้ก็มีต้นผักกูดที่ปลูกลงในกระถางเล็กๆนะคะ ดูสิคะ กำลังฟื้นตัว อ่า กำลังสร้างใบสร้างยอดค่ะ นี่แหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยให้เขาเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆทำใช้กันเถอะค่ะ ทำง่ายนิดเดียวนะคะ และเก็บไว้ใช้ได้นาน หลายวันได้เป็นเดือนเลยค่ะ ปุ๋ยตามปกติเราก็ใส่นะคะ อย่างปุ๋ยคอกก็ใส่เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ระหว่างสัปดาห์เราก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งถึงสอง ครั้ง เท่านี้แหละค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะไม่เป็นโรค เราจะได้ต้นไม้ที่แข็งแรง สวยตามชนิดของต้นไม้นะคะ ไม้ใบก็ใบสวย ไม้ดอกก็ดอกสวย ไม้ผลเราก็ได้กินผลค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย